สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ FC ทุกคน FC ไม่ค่อยมีกับเขาหรอกเนาะ ก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ปลื้มอกปลื้มใจเนาะปลื้มอกปลื้มใจแทนลุงพลป้าแตนเนาะที่มีคนยอมรับแก ไปตรงไหนก็มีแต่FC พอโตเนาะ FC พอตอ แต่เราอะชอบมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาชอบนะชอบมานานตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวใหม่ๆแล้ว ติดตามมาตลอด เพื่อนๆนะ ติดตามมาตลอดจ้ะ ไม่เคยขาด จนเขาบอกว่า ดูหลายๆจนจะไปเป็นเมียน้อยเขาบอกว่างั้น รักเขาหลายบอกว่างั้น ประมาณนั้นก็พูดแย่นั่นแหละ เห็นความมานะความอดทนเนี่ย พอมีขึ้นมาก็อิจฉาตอนจนก็เหยียบย่ำ คนเรานี่มันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆหรอก ความแน่นอนไม่ได้จริง อ้าวเขาจัดงานกันอยู่ หมู่บ้านสี่กอ เข้าไปดูหลายๆคลิปแล้วหลายคนหลายท่าน เขาบอกว่าอะไรนะ ทางนี้สั่งให้ สร้างสถานการณ์ แม่งคิดได้ จริงๆ สมอง เนี่ยเขาว่าไงพวกกินเข่าเท่าพออยู่โดดเนาะ อย่างคำโบราณเขาว่าไว้ไม่มีผิด ไงพอกินเขาเท่าพออยู่โดน ถ้าตำรวจไม่มีหลักฐาน นี่ก็จับแม่ไม่ได้หรอกค่ะ พูดมาได้ สงสัยใครไม่สงสัยเขาช่วยแทบตาย เอาไปชันสูตร อดตะหลับขับตะนอนไป ตะลอนไป สรุปแล้วมาสงสัยเขาอู้ เซ็งเลย ที่แรกก็สงสารนะ สงสารตอนเล่านิทานให้ฟังนะจ๊ะ สงสารตอนที่เขาไปเดินเลาะหาแล้วก็เรียกหานั่นเนาะ เราก็ใจสลาย อยู่ไหน ขานหน่อย ขานหน่อยวะ แต่เขาก็ยัง ขนาดเขาไปเลาะอย่างนั้นเขายังมีอารมณ์ถ่ายคลิปด้วยล่ะ เขายังมีอารมณ์ถ่ายคลิปอยู่ มันก็ยังว่าเลยเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ต้อง กองทัพเดินด้วยท้องอะ ครับ เมื่อกี้นี้เข้าไปฟัง แล้วหมั่นไส้ ฟังกันได้แค่ครึ่งเดียว ไม่อยากจะฟังต่อ เสียดายรูหู ไม่อยากฟัง เดี๋ยวหูมันจะอื้อไหม ดีแล้วที่เขาไปอยู่โน่น อยู่ป่าดงอ่ะ ดีแล้ว พูดถึงว่าเป็นที่ป่าสงวน ป่าสงวนเนี่ยนะ มีทุกจังหวัด แล้วทำไมโดนอยู่บ้านหลังเดียว ว่าจะบ่พูดถึงแล้วนะ ไม่โดนอยู่บ้านหลังเดียว บ้านหลังอื่นบ่โดน โดนอยู่บ้านหลังเดียวอะ เจาะน้ำบาดาลก็โดน ทั้งเสาไฟก็โดน มุงหลังคาก็โดน โดนทุกอย่าง จักจะร้องเพลงอะไรเนาะ ดมยาดมก่อน เครียดตามเลย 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 ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยเด้อจ้า เนาะ เป็นช่องใหม่เนาะ เพิ่งหัดทำเด้อ เพิ่งหัดทำ ฝากช่องด้วยนะ แค่นี้ก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ